สวัสดีครับผม ตอนนี้ห้วยราดมารายงานตัวคือเก่าครับผมพี่น้องมื้อนี้ มารายงานตัวเฮ็ดแนวกินครับผู้ใหญ่คำปั่นเพิ่นไปลักวานแหผู้เดียวครับผม ได้ปลาดุกมาเพิ่นเลยบอกว่า เฮ็ดจังไดก็เฮ็ด จักเทียนหยังกินขึ้นบัวกันครับผมขึ้นไปขึ้นมา ลาบ พี่น้องติดตามครับผม กำลังดังไฟลาบแบบสูตรของผมครับว่ามันสูตรของพ่อใหญ่คำปั่นครับผม ลาบลาบ ว่าไปบากมันเฮ็ดหยังนี่ ผมบ่ได้บอกเพิ่นไว้ครับ เอาบ่เป็นหยังบากแล้วก็แล้วครับผม บ่มีหยังผิด โอ้คือสูงเด้แม่แน่บ่นี่ สูงโพดบ่นี่ไปก็ดู โอ้พอดีครับผมบ่สูงโพดบ่สูงโพดฮ้อนพอดีพอดีเลยครับ โอ้โอ้ตก โอ้ยสังกะสีดังเก่งเก่งเก่งเนาะ สูงเกินไปครับผมง่าย <laughs> สูงโพดเว้ย จิตใส่สูงโพดครับผมเปลี่ยนแปลงเลย โอ้ยสังกะสีเอ้ยกอดกอดแจดแจดเนี่ย เอาคือติดล่ะ โอ้โห โอ้ย โอ้พี่น้อง เฮ็ดลาบเนื้อก่อนครับ พี่น้องครับผม ผมสิเฮ็ดง่ายๆครับล้วนออกเลยครับผม ใส่ผงชูรสโอ้บ่แม่นผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับผมขนาดนี้เขาใส่หลายๆไปเลย ล้วนให้สุกแล้วให้มันเย็นก็เอาเลยครับผมเพราะว่าเขาย่างแล้ว ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงครับให้มันนัว มันนัวปลาแดกครับผม เอาคือเปิดยากเท่าไหร่ โอ้ย เฮ็ดลาบลาวให้พ่อใหญ่คำปันกินครับ อันนี้พ่อใหญ่คำปันเฮ็ดให้ผมกินนี่เพิ่นสิใส่หยังฮู้บ่ เพิ่นสิเอาไปต้มก่อนครับผมปลา ต้มแล้วก็ลูดเอาแต่เนื้อหนังไอ้เนื้อมันมาละมาสับ แล้วใส่บักเขือใส่หยังเข้าไปห่วยบ่แม่นแล้วเนี่ยนี่วะบ่แม่นลาบแล้วเนาะผมว่า พออย่าใส่หลายครับ <laughs> สิเข้มหลายครับผม มาอูเลยครับให้มันสุก พี่น้อง ให้มันสุกก็เป็นพ่อครับผม โอ้ยกล้องก็ได้ อืม เขาบ่ได้หนึ่งหรอกครับ รอเฮ็ดอันนี้แล้วก่อนครับผม สุดท้ายก็มืดก็ค่ำครับผมพี่น้อง เป็นหยัง ต้นหอมผักชีครับ ใส่เข้าไปครับผม เดี๋ยว ให้การหมดก่อน <laughs> หมดขึ้นมาเร็วแท้ เออมันยังขึ้นไวแท้ ใส่นี่เพิ่มหน่อยนึงครับ มันจะได้แซ่บๆพี่น้องใส่อีกหน่อยนึง เอ้ยนี่ยังนี่พริกป่น บ่ใส่หลายครับ ใส่พอนเผ็ดกับพ่อ ข้าวคั่ว ว้าย บ่เผ็ดครับเบิ่งก็ฮู้ว่าบ่เผ็ด ใส่อีกหน่อยครับ เอาบานเผ็ดแท้เลยบาน เผ็ดบ่ย่างแท้ หอมครับผม หอมข้าวคั่วพี่น้อง ลาบปลาดุกพี่น้องผัก เอา เรียบร้อยครับผม ลาบปลาดุก เพียงใดซิมแล้วเพียงใด สุดยอด
ยอดครับ
แซ่บแท้ นี่ครับผมเบิ่งเอา สีสันมันครับผมโอ้ย กล้องก็ได้ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งครับผม เอา ตักตักตัก อ่ะพี่น้องครับผมนี่มีกับข้าวอย่างเดียวครับ แซ่บๆครับลาบปลาดุก เออ <laughs> กินสองคนครับมื้อนี้แซ่บๆคือเก่าครับ มื้อนั้นเฮาลาบปลาอีหยัง ผักเฮาสิมีผักหยังแน่นี่
ปลาจีนบ่แม่นบ่
โอ้มื้อนั้นลาบปลาจีนแซ่บก้อยมื้อแม่นลาบครับผมก้อยสุกก้อยดิบครับอู้สุดยอด
ก้อยวะ
นี่ ผักนอกก็ได้คือเก่าครับ ใบบัวบกเป็นยาอย่างดีครับผม แม่นบ่
อืมนี่จิ้ม
ปีนี้ไอ้อิหยังก่อนล่ะบักเขือคืนเปาะ ดับแนว ได้กินที่สองลูกเอง โอ้พี่น้องเลยสดเอามันหลาย ลาบปลาดุกสุดยอดครับผม
อืมยำมะเขือมันนี่
ฮึ
เขียนี่นะเขียวคือคือกัน
เกลืออย่าง
นี่เขียวเก็บมันน่ะ
เกลือไร
อืม
เกลือไรกึ่งเหนือเพิ่นว่า นี่มันกลืน
อืมเหมาะเลย
บาตาบีนี่ บาตาบีเมืองไทย กินแต่น้อยๆครับ อือหือ ไอ ของไงที่ว่า ไม่กินน้ำห่างเนาะ
อืม
บาตาบีอ่ะ มาที่หลังครับ มันนอกกินแต่ดูแลอยู่ ทั้งที่แบบซอยๆเนาะ แบบซอยๆเลย คืนแห้งกว่านี้ครับ
ไอ้ตัวนั้นหน่อยบ่
อืม แบบมันจีซอยๆดอก อยู่บ้านเอิญผักกาดซอย ผักกาดหิน อือหือ
มันค่อย มันค่อยอุ่นผักกาดคิ้วเนาะ
คืนแห้งกว่านี้
นั่นแหละ ขึ้น
เฮ้ย
อืม
ขั้นตรงพักเออสุดยอดทุ่มนี่ อันนี้โมเมนต์เนี่ย มีผักฮ่องเต้ <laughs> มีผักกาด เยอะปีครับผม บัตซาบิ สดเอาครับลาบปลาดุกพี่น้องไม่เด้อไม่เด้อ มันหลาย หลายบะเกลือเมื่อ เกลือเปาะหลาย ส่วนมากที่ ตามตลาดเนาะหลาย
เฮามันกินกินนั่นมันมันมันหมดไว้เนาะ
ฮะ
ของเฮาปลูกไว้หมดไว้
อืม
มันออกบ่ทันพี่น้อง
พักหลายอยู่ครับ ให้จะกินได้ก่อน ข้างนอก แกทำได้ แม่นปะ
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ลาบปลาดุกครับมื้อนี้แซ่บๆลาบแบบบ้านๆลาบแบบ ลาวครับ เหมือนแบบเหนือแบบนี้อีกแบบนึง ใส่ไข่บ่
อืม
อีหยังใส่ไข่อ่ะ ซุปบะเขือ
มะเขือ
บะเขือใส่ไข่ครับ ข้างเหนือเพิ่น
คือมะเขือใส่ไข่เนาะทางบ้าน
ไข่ต้มเนาะ
อืม ถ้าหลับตาทางบ้าน นั่นเขาว่าอย่างก็ปน มันบ่แม่นปนเนาะถ้าหลับตาทางเหนือเนี่ย
บ่ผิด
หึ
นี่ดูนะ
นี่นะ
แต่
นี่มาให้
คล้ายๆป่นแหละบ้านแล้วต้มก่อนเนาะ ต้มแล้วมาลูดเนาะ
สดๆมี พริกสดๆมี
ลองลองดู จะได้ครับ จะได้ แซ่บ ว้าว อือหือ กลิ่นจมูกอันนี้ครับ มาตีเมืองไทยกลิ่นจมูกอันเดียวกันเด้
นี่หนูโดด เฮ็ดเด้อ
เอาพี่ก็สิเผ็ดตัวเนาะ
อืม พริกมันบ่ได้ว่าหวานเด้อ <laughs> ก็เผ็ดอีหลีเด้อ เผ็ด
เห็นแล้วเนาะอันนี้บักเกียบ่แม่นบักเกียไล่ครับบักเกียขาว ธรรมดาเปาะ เปาะอีครับผม
อืมอืม อืมพริกหวาน
ฮัลโหล
อีหลี กัดไปมันหวานเนาะแต่มันเผ็ดทีหลัง
บอกพี่ว่า แซ่บบ่นี่
แซ่บอยู่
ฮะ
แซ่บอยู่ แต่แต่เสียงเดียวไปตอนไปจับบ่ได้ให้ไปถ่ายเนาะ ผมไม่ไปจับคนเดียวเนาะ
เออไม่ลองเอ้ยแซ่บสุดยอด มาใส่บีเมืองไทยอีกแล้ว ใส่ใส่ลูกโดด ใส่ลูกโดดครับผม นี่นั่นก็ลาบปลาเว้ย ก้อยปลาจีนมื้อนั้นโอ้ ให้ยังฮะ
นั่นเนาะ
อยากกินลาบงัวอยู่พี่น้อง บ่กล้ากิน งัวแถวนี้เพิ่นอันตรายอยู่ช่วงนี้ครับ เนาะ เอาไว้ก่อนครับ เอาไว้ก่อนพี่น้อง กินลาบ ต้องจีกกว้างครับ บ้านๆ ลาบปลา เออ เดี๋ยวไปใจกุ้ง วางก่อน ไอ้กุ้งมัดไหวยังมือเศร้าครับผมติดตามพี่น้อง ว้า
อืมก้อยกุ้งน้อยเลยเนาะ
ก้อยกุ้งครับผม กุ้งเต้นครับผม ติดตามครับ กุ้งเต้น อย่ามาต้องกว่าเลย เนาะ มันกันสิเต้น
ถ้ามันบ่มามันเอาไว้มันก็บ่เต้นเนาะ
ตายแล้วครับ เอาไปดูเมื่อไหร่กุ้งตาย
พริกนี่กินกับเผ็ดคือกันเนาะ
ว้าย พริกเนาะเว้ย
นั่นเอาอีกไหมถูกไหม ไปกัดที่แตกหวานดิ
<laughs> ว่ะ
ไปกินไปที่เผ็ด
สุดยอดพี่น้อง บ้านนอกของหน้าเฮา สดกระดูก ลาบ ปลาดุก
ลาบปลาดุกบ้านๆครับ เป็นปลาดุก รัสเซียเป็นปลาดุกซีอุยนะปลาดุกบ้านๆเลย
ติดตามครับ ก้อยกุ้ง อยากกินมากอายด้วยครับ พี่น้อง <laughs> กินมากกับอายครับ อืม นะครับทุกท่านครับ ดูไม่ได้อาย อืมบาซาบิ ใส่ผักหน่อยนึง
ใส่พริกหน่อยนึง
ใส่พริกหน่อยนึงใส่หลายไปไหนมันสิเผ็ด ตักใส่เนี่ยเลย ห่อเมียงไปเลยครับ เฮ็ดคือเผ็ดตีฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าเลย
เผ็ดเนาะหมดไปสามเม็ดอ่ะเนาะ
บ่
ที่แรกก็หวานเนาะ
<laughs>
ที่ไหนได้มันเผ็ดด้วย ขึ้นชื่อว่าพริกเนาะ โคชูจัง
ว่าครับกินให้เบื้องโดนหลายอยากอาย ติดตามครับตอนในหัวลาที่วัดสีแก้วเป็นยังข้ามปั่น มือนี้ลาบปลาดุก มือต่อไปว่าจะกินก้อยกุ้งครับติดตามครับผม เรื่องของเจ้ากุ้งเต้น สวัสดีครับผม
ครับ ข้าวข้าวห่อนเนาะเผ็ดกับเผ็ดที่นี่
เห็ดตัวกินพริกเนาะ
แซ่บก็แซ่บเนาะ
โอ้ย
มานำกันหมดเลย มานำกันหมด ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ โอ้ มาอย่างหนึ่งยังได้บ่ได้เนาะจะมาพร้อมกัน นั่นคือว่าแซ่บอีหลี
ให้กินทั้งแซ่บวะ เนาะ
อืม
ลาบปลาดุกครับผมบ่ได้ใส่หยังครับ บ่ได้ใส่ก้านกล้วยบ่ได้ใส่หยังครับปลาดุกล้วนๆ อืม